สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับที่ปรึกษาด้านการขายของ Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูรถ Everest นะครับเป็นรุ่นตัวสปอร์ตนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยตัวนี้จะเป็น ตัวท็อปที่ลูกค้าส่วนมากต้องการอยู่ครับช่วงนี้นะครับ แล้วทางเราก็มีรถพร้อมส่งมอบเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวสปอร์ตที่เราโชว์อยู่นี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 1,429,000 บาทนะครับอย่างที่เห็นนะครับจะมีกระจังหน้าที่เป็นดำเงานะครับแล้วเป็นกันชนที่เป็นดำเงานะครับ อย่างที่ลูกค้าเห็นเลยนะครับมันจะไม่ใช่แบบตัวท็อปนะครับที่เป็นโครเมียมอะไรพวกนี้ แต่ตัวนี้จะเป็นดำเงาหมดเลยเอกลักษณ์เฉพาะของตัวนี้เลยนะครับแล้วราคาอยู่ที่ 1,429,000 บาทด้วยนะครับเป็นราคาที่ย่อมเยานะครับ เดี๋ยวมาดูข้างๆกันนะครับ ตัวล้อจะเป็นล้ออลลอยนะครับ ขอบ 20 นะครับ ดำเงาเหมือนกัน ทุกอย่างของข้างของตัวรถนี่จะเป็นดำเงาหมดเลย อย่างเช่นครอบแก้มหรือว่าเป็นหูกระจกนะครับ จะเป็นดำเงาทั้งหมดนะครับ มาดูรอบคันกันมาดูข้างหลัง เห็นไหมครับ เดี๋ยวก็จะเป็นดำเงาหมดเลยทีนี้ตอนนี้นะครับเอเวอเรสต์จะค่อนข้างนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับ ทุกๆ สาขาตอนนี้กำลังหารถกันอยู่แต่ที่ผมนี่มีรถพร้อมส่งมอบและเป็นรถใหม่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน ให้ลูกค้าชมไปก่อนว่าโมเดลรถรอบรอบรถเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ มันจะดูดุๆแล้วก็ดูทรงสปอร์ตไปด้วยนะครับ โอเค เอาละครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจ Ford Everest ตัวสปอร์ตนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 1,429,000 บาทนะครับลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับ ราคาขนาดนี้เรามีโปรโมชั่นทุกอย่างนะครับสำหรับการบริการหลังการขายเนี่ยเราให้คำแนะนำลูกค้าทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดาวน์ต่ำหรือตั้งงบดาวน์ไว้เท่าไหร่เนี่ยสามารถเข้ามาปรึกษากันได้นะครับ หรือจะเป็นดอกเบี้ย 0%นาน 72 งวดเลย คือลูกค้าตลอดการผ่อนจะไม่เสียดอกเบี้ยเลยนะครับผมฟอร์ดกัลปพฤกษ์เราก็ให้คำแนะนำได้ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็สอบถามโจ้มาได้นะครับ ทางเรามีการบริการมีหลากหลายอย่างที่ดีกว่ารถที่เราส่งมอบนะครับ รถนี้ก็ดีอยู่แล้วนะครับ การบริการหลังการขาย การให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็การ service หลังการขายตลอดการใช้งาน เราก็มีการดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับ ก็ยังไงก็ขอฝาก Everest Sport ที่เรามีนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ โจ้นะครับ Ford RMA สาขากลาพฤกษ์นะครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ 0983137371 นะครับผมแล้วพบกันนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็เข้ามาปรึกษาโจ้ได้เนาะเดี๋ยวโจ้จัดการให้นะครับ มีเงินออกรถไม่พอ มีเงินออกรถเท่านี้ ตั้งงบดาวน์ไว้เท่านี้ สามารถเข้ามาคุยกันได้นะครับ ขอให้ลูกค้าแค่เข้ามาเปิดใจนะครับ คุยกับเราแค่นั้นเองนะครับ ก็วันนี้ก็ เป็นการรีวิวรถเนาะสำหรับ YouTube ช่องนี้นะครับ ก็แนะนำเซลล์ฟูโจไว้เป็นตัวเลือกด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย